ข่าวด่วนเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นคำสั่งย้ายนะคะ บุคคลที่ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่า เปเปอร์ที่เราได้เห็นกันนะ หกสิบเอ็ด คนเนี่ยพี่หมู
เหรอ
เยอะมาก อันนี้หน้าแรกคำสั่งจากปลัดมหาดไทยนะคะ คุณสุทธิพงษ์จุลเจริญ ลงนามคำสั่งโอนย้าย ผู้บริหารระดับรองผู้ว่าราชการจังหวัด เขาใช้คำว่า โอ้โหมันมันต้องใหญ่อะมันคือบิ๊กล็อตน่ะเพราะว่านับนับรวมไปแล้วมัน
อืม
หกสิบเอ็ด คนนะคะ
อืมฮึ
ให้ดูหน้าอื่นๆด้วยนะคะอุ้ยประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ เจ็ดสิบ กว่าจังหวัด นี่ หกสิบเอ็ด แล้วอะ
อ่าเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอันนี้ย้ายหกสิบหกเลย
ค่ะ แล้วรองผู้ว่าทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ฮะ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นยังไง
เออเออตามข่าวเขาว่าไงอะครับ
เขาก็บอกว่าเพื่อให้บริหารราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เป็นประโยชน์ทางราชการนะคะ ก็อาศัยอำนาจมาตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละ โอนย้าย
อืม
ก็เลยโอนข้าราชการมารับราชการทางสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวง แล้วก็แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหาร
อืม
หกสิบเอ็ด
อืม
รายด้วยกัน ลงวันที่ สิบหก ธันวาคม
คือดูตามรายชื่อเนี่ยนะฮะส่วนหนึ่งจำนวนมากก็ขึ้นจากปลัดจังหวัด
เป็นต้นไป อ๋อ
เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นๆเลย
แล้วมันไม่ดีอย่างไร
เออมันก็ขึ้นมันก็ดีไม่ใช่เหรอมันเป็นการเลื่อน
ก็ตามเส้นตามสายของเขาไหม
เออขึ้นตามสายของเขาไหมนะฮะ
ไม่ได้ข้ามห้วยอะไรมา
อ่าบ้างก็อาจจะบอกว่าเออนี่มันเตรียมการรับมือกับการเลือกตั้งอะไรหรือเปล่า
คือมันจะเกี่ยวไหมเนี่ยแหละที่ห่วง
มันจะเกี่ยวไหมเหรอ
แต่ หกสิบเอ็ด คนเลยนะคะ
เออฮะ
นี่ปูพรมทั้งประเทศเลยนะ
คือผมก็มีกล้องติดเอาไว้อยู่ที่กระทรวงมหาดไทยอยู่ตัวหนึ่งพอจะทราบความเคลื่อนไหวอยู่
ไงคะ ซี ซี ที วี ชื่อพัชระว่าไงคะ
อ่าฮะแหล่งข่าวกล่าวว่างานนี้เนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าถ้าเป็นเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นตัวของผู้ว่าฮะ
อ๋อ นั่นตัวใหญ่ไปเลย
อ่าฮะอันนี้เนี่ยมีการประเมินกันว่านี่ถือว่าเป็นการใช้อำนาจของท่านปลัดกระทรวงท่านปัจจุบันสุทธิพงษ์จุลเจริญชื่อเล่นท่านชื่อเก่ง
ค่ะ
ท่านปลัดเก่งเนี่ยเก่งสมชื่อ
อืม
ตอนที่มาเป็นปลัดเนี่ยนะฮะก็มาแบบว่าเรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งไม่ได้อยู่ในบัญชีรายชื่อที่จะขึ้นปลัดกระทรวงมหาดไทยเลยนะฮะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในบัญชีที่กระทรวงเสนอไปด้วย
อ้าว
เออ แต่ว่าท่านปลัดเก่งเนี่ยมาได้ก็แล้วกัน เรียกได้ว่าท่านมีคาถาพิเศษเหาะเหินเดินอากาศได้
อ๋อท่าน
อ่าเป็นคาถาพิเศษ
ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์มานะฮะฉะนั้นนะฮะอันนี้ก็คือที่มาของท่านก็ไม่ธรรมดาแล้ว
อ๋อ
คือพูดง่ายๆว่าไม่ได้ผ่านการพิจารณาจากฝ่ายการเมืองปกติ
อืม ท่านก็เลยทำอะไรที่มันไม่ธรรมดาได้
มาถึงงวดนี้เนี่ยจึงถือได้ว่าเป็นความไม่ธรรมดาอีกระลอกถัดมา
ค่ะ
นั่นก็คือที่ท่านจะได้ตัดสินใจในการที่เขาลือกันว่าเป็นการวางฐาน สำคัญในมือของท่านตามอำนาจของปลัดกระทรวง
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการทำใบประเมินให้กับบรรดาคนที่จะขึ้นรองผู้ว่าขึ้นผู้ว่านะฮะในสายนี้
ค่ะ
โดยอ้างว่านี่เป็นอำนาจในระบบราชการปกติ แล้วมีการให้ประเมินเป็นคะแนนด้วย
อืม
มีการประเมินจากคนในให้คนในเป็นคนประเมิน
คนนี้ได้คะแนนเท่าไหร่ คะแนนเท่าไหร่
ใช่มีการประเมิน
โอ้
ทีนี้ฝ่ายการเมืองเนี่ยก็เละๆเล็งๆและมาสะกิดท่านปลัดเก่งตรงนี้เป็นยังไงตรงนั้นเป็นยังไงอ๋อมันก็มันมันมันยากครับท่าน
อ๋อ อ๋อ
เนื่องจากว่าเขาเป็นระบบประเมินแบบคะแนน
ค่ะ
อ่าดังนั้นเนี่ยมันเข้าไปยุ่งแทบไม่ได้เลย
อืม
ขนาดปลัดที่เพิ่งเกษียณไปชื่ออะไรปลัดตัวย่อฉอชิง
เออ ก็นั่นแหละค่ะ
เออจะเข้ามาดูโดยมีส่งซิกสกิดให้ปลัดฉอชิงเข้าไปดูที่พี่ชิง
เออ
พี่ชิงก็เข้ามานี่ปกติพี่ชิงนั่งเนี่ยต้องมีประตูกว้างๆทางให้เข้าได้
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้นี่ช่องว่างเล็กๆยังหาโอกาสสอดแทรกเข้ามายากมากเลย
พี่ฉิงเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เลย
โอ้โห
นะว่ากันว่างานนี้เฉพาะคำสั่งประมาณอย่างนี้ถือเป็น powerful ไม่รู้แปลภาษาไทยว่ายังไง
มาก อืม
powerful มากๆของท่านปลัดเก่ง
อ๋อ Amazing จริงค่ะ หกสิบเอ็ด คนเนี่ย
เอาเรียกได้ว่างานนี้ถือว่าเป็นการใช้อำนาจในความเป็นความเป็นข้าราชการประจำของปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
เนาะ
เรียกว่าบารมีเต็มที่เลยเอาว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน
ค่ะ ท่านจัดเต็ม
ไม่ใช่แค่รองผู้ว่าเท่านี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายอธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมโน้นกรมนี้นี่ท่านปลัดเก่งท่านท่านประเมินเอาได้
นี่ด้วย ท่านก็น่าจะเก่งสมชื่อเนาะ
เก่งสมชื่อเก่งสมชื่อนะฮะต้องยอมรับเลยนะฮะอ่าเอาว่าอันนี้ก็ตามที่กล้องวงจรปิดที่ติดอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยรายงานให้ทราบ
ค่ะ ไม่เกี่ยว เลือกตั้งไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
น้อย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 นะฮะน้อยน้อยถือว่าเป็นการใช้อำนาจ
ค่ะ
powerful ของท่านปลัด
ค่ะ
จริงๆ